ครับ สวัสดีครับ รถคันนี้เป็นรถ isuzu victor ห้าร้อย นะครับ ติดตั้งแอร์แล้วจะทดสอบในเรื่องของการติดตั้งแอร์แล้วจะอยู่ได้นานสักกี่ชั่วโมง นะครับ วันนี้เจ้าของรถทดสอบเองเลยนะครับ หลังจากติดตั้งนะครับ แอร์ไฟฟ้าตัวนี้ใส่เข้าไปนะครับ เป็น แอร์ไฟฟ้าที่มีแรงดันสูงนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ผมใส่คอมที่มีแรงดันสูงใส่เข้าไปนะครับ แผงคอยล์ร้อนก็เป็นรุ่นเดิมนะครับ เปลี่ยนแต่ว่าคอมแอร์ใส่เข้าไปเป็นแรงดันสูงนะครับ เป็น แปดร้อย จาก แปดร้อยห้าสิบ วัตต์ เป็น หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับสำหรับคอมแอร์ตัวนี้ ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูตู้คอยล์เย็นก่อนนะครับ ตู้คอยล์เย็น ของรถคันนี้นะครับก็ เป็นตู้คอยล์เย็นที่มีตัวใหญ่เป็นตัวใหญ่ คือเป็นรุ่นพี่บิ๊กนะครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูในรถคันนี้นะครับ นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตู้คอยล์เย็นตัวใหญ่ นะครับ หลังจากติดตั้งยังไม่เรียบร้อยนะครับในช่วงเวลาเที่ยงคืนนะครับเจ้าของรถเลยทดสอบเลยนอนในอู่ เพราะว่างานยังไม่จบก็เลยทดสอบในช่วงของเวลาเที่ยงคืนเปิดแอร์ นะครับกับแบตเตอรี่ที่ติดอยู่ในรถนะครับ เป็นแบตเตอรี่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า แอมป์นะครับ อันนี้เป็นเจ้าของรถนะครับ ต้องยกนิ้วให้จริงๆนะครับ บอกต้องยกนิ้วให้ เพราะว่านอนตื่นเช้ามาไม่ค่อยสบายนะครับ <laughs> ก็ว่า แอร์เย็นจัดนะครับเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ บอกแอร์เย็นมากเมื่อคืนเลยหายใจไม่ค่อยออกเย็น เกินไปนะครับ เห็นบ่นว่าอย่างนั้นนะครับ ก็เป็นหวัดนะครับ จากผลการทดสอบนะครับ เปิดแอร์ในช่วงเวลาเที่ยงคืน นะครับ จนถึงนะครับตอนเช้านะครับแอร์ก็ยังทำงานอยู่นะครับ ก็ยังทำงานอยู่เหมือนเดิมนะครับ จนถึง สิบโมงเช้านะครับ ก็ ทุกอย่างก็เก็บงานอะไรเรียบร้อยนะครับ พร้อมที่จะ กลับนะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ เป็นแบตเตอรี่ที่ผมกล่าวเมื่อกี้นะครับ เป็นแบตเตอรี่หนึ่งร้อยสามสิบห้า แอมป์ นะครับเนี่ยเป็นหนึ่งร้อยสามสิบห้า แอมป์ ยี่ห้อน่าจะเป็นยี่ห้อนิโคนะ อ่านว่านิโคหรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะครับ ผมก็ไม่เคยเห็นแบตเตอรี่ยี่ห้อนี้นะครับ ไม่เคยเห็นจริงๆนะครับหลังจาก สิบโมงเช้านะครับแอร์ตัวนี้ก็ยังทำงานอยู่ ก็ยังไม่ดับนะครับ ก็ยังไม่ตัดนะครับ เป็นเวลา สิบ ชั่วโมง นะครับ ทุกคนก็อึ้งกับระบบแอร์ตัวแอร์ตัวนี้จริงๆนะครับ สิบโมงเช้ากับแบตเตอรี่คู่นี้ก็ยังอยู่ได้นะครับ ก็ยังทำงานอยู่นะครับ ถือว่าการ ประหยัดพลังงานได้ดีจริงๆนะครับสำหรับแอร์ระบบนี้ตู้คอยล์เย็นรุ่นนี้นะครับสำหรับท่านที่สนใจเกี่ยวกับการติดตั้งแอร์ ไฟฟ้า DC แบบนี้นะครับก็สามารถที่จะโทรหาปรึกษาได้ นะครับสอบถามได้ในเรื่องของรายละเอียดว่าติดตั้งตัวไหนเหมาะกับรถท่านแบบไหนนะครับความเย็นแค่ไหนก็สามารถที่จะปรึกษาสอบถามนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตาม Euro สองศูนย์ศูนย์สี่ นี้นะครับขอบคุณครับ